สวัสดีจ้า ทักทายทักทายจ้า มาช้าจ้าพี่พี่เพื่อนเพื่อนๆจ้าขอโทษขอไปพี่พี่เพื่อนเพื่อนๆเด้อจ้า วันนี้สาวไต้ติดภารกิจนะครับฝนมา พายุเข้า สวัสดีจ้า สวัสดีแอดมุดนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับพี่พี่เพื่อนเพื่อนๆนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่มาทักทายนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณเอสวัสด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณน้องมุดด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกบ้านนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกบ้านนะคะ ไอ้ส่วนก็ทักทายน้องมดนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกบ้านนะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะไอเล่สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุก ขอบคุณทุกบ้านนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณมากมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกแรงใจนะคะ สวัสดีทุกบ้านจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีจ้าสวัสดีน้องหนูนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณที่มาทักทายนะคะ น้องหนูก็ทักทายเอลเล่นะคะ แอดปัทไทยสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ น้องหนูก็ทักทายพี่สุวรรณนะคะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกบ้านเลยนะคะที่มาส่งแรงใจนะคะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ แอลเล่ก็ทักทายน้องหนูนะคะ อ่าแอดผู้หญิงต้องแข่งก็แอดผัดไทยนะคะ ยกมือเลิฟๆมานะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะขอบคุณ ทุกบ้านนะคะ ขอบคุณมากนะคะ แอดผู้หญิงต้องแข่งก็ทักทายแอดมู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 ดนะจ๊ะแอดผัดไทยก็สวัสดีมาดรวมจ้านะจ๊ะพี่ๆเพื่อนๆจ้า สวัสดีทุกบ้านนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆนะคะยินดีต้อนรับทุกบ้านนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกบ้านนะคะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณจ้าขอบคุณเน็ต เล่ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะที่มาจอดให้สาวใต้นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกบ้านนะคะขอบพระคุณที่มาส่งแรงใจสาวใต้นะคะ ขอบพระคุณนะคะทุกบ้านเลยนะคะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่มาส่งแรงใจนะคะ ทักทายทุกบ้านจ้า สวัสดีนะคะพี่ๆเพื่อนสวัสดีนะคะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกบ้านนะคะ สวัสดีทุกบ้านจ้ามาจ้าพูดคุยกันกับสาวใต้นะคะฝากจับไม้จับมือกันด้วยนะคะฝากไปเยี่ยมไปชมไป ฝากพี่ๆเพื่อนกันด้วยนะคะทุกบ้านเนาะเราเป็นเป็นแรงใจกันนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะขอบคุณมากนะคะที่มาส่งแรงใจเนาะ วันนี้ไม่รู้จะไลฟ์ได้นานไหมคะเพราะว่าฝนไม่เริ่มไม่อำนวยแล้วนะคะตอนนี้ก็เริ่มมาอีกแล้วนะคะ โอ้ยจะได้สิบนาทีไหมเนาะ ฟ้าแลบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลยนะคะพี่ๆเพื่อนจ๋า มันไม่ร้องแต่ว่าฟ้ามันแลบ แลบปั๊บแลบปั๊บเลย โอ้ยน่าจะลงเนาะพี่พี่เพื่อนจ๋า โอ้ยตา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 ย ตายได้ห้านาที สวัสดีค่ะ สวัสดีน้ำใสนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากที่แวะมาทักทายนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกบ้านนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบคุณทุกบ้านนะคะ ขอบคุณมาก ฝากจับไม้จับมือกันด้วยนะคะ ไปเป็นแรงใจกันด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆจ๋า ฝากด้วยนะคะ ฝากทุกบ้านนะคะ จับไม้จับมือกันด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆฝากด้วยนะคะ ฝากจับไม้จับมือกันด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆจ๋า แม่น้ำใสก็ทักทายพี่เล่นะคะ ไอ้น้ำใสก็ทักทายแอดผัดไทยนะคะขอบคุณมากนะคะ พี่พี่เพื่อนจ๋า เออสาวใต้จะได้สิบนาทีไหมเนาะ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ พี่พี่เพื่อนจ้าฝนมาจ้า ฟ้าฟ้านะคะ ขอโทษขอไปนะคะ เจอกันใหม่แป๊บนึงนะคะ